เป็นเวลาหลายทศวรรษที่กองทัพไทยส่งนายทหารหญิงเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ มีศูนย์ปฏิบัติการเพื่อสันติภาพ กรมยุทธการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นหน่วยงานหลักประสานการปฏิบัติร่วมกับองค์การสหประชาชาติอย่างใกล้ชิด หลังจากองค์การสหประชาชาติมีนโยบายและกำหนดเป็นมาตรการให้ประเทศต่างๆที่ส่งกำลังไปปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายอำนวยการและผู้สังเกตการทางทหารเพิ่มจำนวนทหารหญิงเข้าร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพให้มากขึ้นเพราะพบว่าส่งผลดีหลายอย่างต่อภารกิจ พลโททิติชัยเทียนทองเจ้ากรมยุทธการทหารบอกว่ากองทัพไทยโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีให้ความสำคัญเห็นถึงศักยภาพและขีดความสามารถของทหารหญิงไทย
ก็มีการแข่งขันสูง
สนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อส่งเสริมบทบาทของทหารหญิงในภารกิจนี้
ประเทศอื่นก็ส่งเยอะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะประเทศรอบๆบ้านเนี่ย การรักษาสันติภาพในในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะมีความสลับซับซ้อน แล้วก็ ทางสหประชาชาติเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับในการพิทักษ์การปกป้องพลเรือน โดยเฉพาะเด็ก สตรีนะครับที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งนะครับ ซึ่ง งานเหล่านี้นะครับ ทหารหญิงของเราจะทำได้ดีนะรวมทั้งการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับถ้า ผู้หญิงเข้าไปสัมผัสหรือ พบกับผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็จะสามารถ เข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นงานงานเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับซึ่งงานเหล่านี้นะกองทัพก็สนับสนุนผู้หญิงอยู่แล้ว และอีกงาน หนึ่งที่ที่ สนับสนุนเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการไปเป็นฝ่ายอำนวยการ ที่ในภารกิจต่างๆเนี่ยนะซึ่งซึ่งเราก็ได้ให้เรียนนะโรงเรียนเสนาธิการร่วมเนี่ยนะก็ ก็จะได้ความรู้ตรงนี้เอาไปใช้งานตรงนี้ได้ด้วย
ก่อนหน้านี้นาวาอากาศตรีหญิงอรพิมภักดีสงครามเดินทางไปทำหน้าที่ผู้สังเกตการทางทหาร ภารกิจของคณะผู้สังเกตการทางทหารของสหประชาชาติในสาธารณรัฐอินเดียและสาธารณรัฐอิสลามปากีสถาน เธอเล่าว่านอกจากการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการปรับตัวเข้ากับคนในพื้นที่พยายามสร้างความไว้วางใจให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัย
ครั้งแรกที่ไปอ่ะก็จะมีเพื่อนต่างชาติเตือนเราบอกว่าเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นประเทศมุสลิม เพราะฉะนั้นอ่ะผู้ชายอ่ะเขาจะไม่ค่อยแบบว่าพูดคุยกับนายทหารหญิงหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็แบบว่าเหมือนเขาบอกเราไว้ก่อน เขากลัวเราจะตกใจว่าถ้าไปพูดกับเขาแล้วเขาไม่พูดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จริงก็คือเขาไม่อยากพูดกับเรา แต่ว่าโชคดีที่แบบมีครั้งหนึ่งที่ออกไป patrol ครั้งแรกเลยกับเพื่อนสวีเดนแล้วก็เข้าไปในร้านขายผ้า ก็มีคุณยายนั่งอยู่คนหนึ่งเราก็แบบ เฮ้ยได้โอกาสแล้วเข้าไปคุย ซึ่งสิ่งแรกที่เราทำก็คือเราคุกเข่าลงกับพื้นแล้วก็คุยกับคุณยาย แล้วคุณยายก็คือพอเห็นเราก็แบบดีใจอะค่ะ แกก็เอามือมาจับหน้าเราแล้วแบบเราเห็นสายตาแกก็คือแบบ โอ๊ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเหมือนคุยกับญาติผู้ใหญ่ พอออกมาจากร้านขายผ้าปุ๊บเพื่อนสวีเดนคือพูดกับเราคำแรกแบบว่า ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อน กับการที่จะคุกเข่าลงแล้วคุยกับคนอื่น พอด้วยตัวเขาเองอ่ะเขาก็จะยืนคุย หรือไม่ก็นั่งข้างๆคุย แต่เราอ่ะด้วยความที่เราเป็นคนไทย เราก็ได้รับการสั่งสอนมาว่าเราต้องเคารพผู้ใหญ่ ซึ่งการยืนคุยหรือนั่งข้างๆ เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราก็เลย นั่งคุกเข่าลงกับพื้นเลยเราก็คือนั่งนั่งคุยให้แบบคุณยายเขาอยู่สูงกว่าเรา ซึ่งเพื่อนเขาก็ประทับใจมากเขาก็บอกว่า ไม่เคยคิดที่จะทำแบบนี้เลยคุกเข่านั่งคุยเขาก็บอกว่าประทับใจมากเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคือเหตุผลที่ทำไม ยู เอ็น น่ะถึงอยากให้มีนายทหารหญิงในภารกิจเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันได้เข้าไปถึงกลุ่มคนที่แบบว่านายทหารผู้ชายอาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้คนในพื้นที่เขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกดีมากขึ้น
บทบาททหารหญิงของกองทัพไทยในภารกิจของสหประชาชาติ ปรากฏเด่นชัดว่า นอกจากความรู้ความสามารถแล้ว รอยยิ้ม ความสุภาพอ่อนน้อม โอบอ้อมอารี กลายเป็นเครื่องมือทำงานสำคัญที่สามารถสร้างความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่
วันหนึ่งเนี่ยมันจะมีฤดูกาลหนึ่งที่เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยว แล้วก็ผู้ชายเนี่ยเขาจะกลับไป ทำงานอยู่จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่จะอยู่ในพื้นที่ที่เหลือ ในหมู่บ้านนะคะจะเป็นแค่ผู้หญิงและเด็ก ณ จุดนั้นเองพอคณะผู้สังเกตการไปถึงเนี่ยจะไม่สามารถคุยกับใครได้เลย เพราะว่าเป็นผู้ชายทั้งหมดจะมีเราคนเดียวเป็นผู้หญิง ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ไปในพื้นที่นั้น เขาก็โทรกลับเข้ามาทางวิทยุว่าเออมาถึงหมู่บ้านแล้วไม่สามารถคุยได้เนื่องจากไม่มีผู้หญิง เขาก็เลยให้เราคุยกับเขาทางวิทยุ ผู้หญิงพวกนั้นจะให้ข้อมูลผ่านเรา แล้วก็ล่ามด้วยนะคะ มีล่าม แต่ว่าทั้งหมดนะเขาถือว่าเป็นการให้ข้อมูลกับผู้หญิง ซึ่งตรงนี้เองที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ นี่คือบทบาทที่บางทีผู้ชายอ่ะเขาก็ยังไม่ได้ด้วย ขีดจำกัดทางด้านวัฒนธรรม ทางผู้หญิงก็จะมองว่าเราเป็นแรงบันดาลใจ ให้เขารู้สึกว่า เออ ผู้หญิงก็จะต้องทำได้ ซึ่งก็ เด็กๆหลายๆคนที่พ่อแม่ไม่ส่งเข้าโรงเรียนเป็นเด็กผู้หญิงนะคะก็จะเริ่มมาถามแล้ว อยู่เข้าโรงเรียนไหมเข้าก็แล้วเรียนถึงเมื่อละถึงขนาดไหนบอกเรียนเรียนจบมหาลัยนะเขาก็อุ๊ยถึงมหาลัยเลยเหรอเขาก็อยากจะให้รัฐบาลเขาเนี่ยส่งเสริมการศึกษาของเด็กผู้หญิง
ภารกิจรักษาสันติภาพบนเวทีโลกที่กองทัพไทยส่งทหารหญิงไปร่วมมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย คน ดูแลปกป้องให้สตรีและเด็กปลอดภัยจากความขัดแย้ง สะท้อนความงดงามที่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ศักยภาพของผู้หญิงที่ได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาคและระดับโลก วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน